โรคเชื้อราต่างๆ หรือว่าโรคราสนิมที่ระบาดกับใบมะเขือเทศกับใบมะเขือหน่วยมะเขือในช่วงนี้ สำหรับ คลิปนี้แม่ลำไพสิมาแนะแนวทางหรือว่าสิมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อราการรักษาการดูแลการป้องกัน ให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อเอาไปเป็นแนวทางในการ รักษาต่อไปจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่ลำไพสิมาแชร์ประสบการณ์จ้า <coughs> จากประสบการณ์จริงเนาะจ้าเนาะ <coughs> ประสบการณ์ที่แม่ลำไพเคยใส่มาเคยเฮ็ดมาจ้าพี่น้องสำหรับมะเขือเทศพริกมะเขือต่างๆ ช่วงนี้ระบาดหนักจ้าพี่น้อง ระบาดหนัก เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อน สาเหตุ สาเหตุเนาะจ้าเนาะสาเหตุคือเกิดจากต้นพืชเฮาขาดน้ำ เขาเอาน้ำไปเลี้ยง ลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงดอกบ่เพียงพอ ดอกกะร่วงกะล่น จับบ่ดีแล้วก็อีกหนึ่งวิธีป้องกันก็คือ พี่น้องตั้งแต่ตอนเตรียมดินจ้าพี่น้อง ให้พี่น้องใส่ปูนขาวหรือว่าโดโลไม ใส่กับดินผสมกับดินตั้งแต่ตอนแรกเนาะจ้ะเนาะตอนเฮาเตรียมดินนี่คือวิธีป้องกันที่ดีที่สุด แล้วก็ให้น้ำเขาชุ่มๆหดน้ำเขาทางใบน้ำจ้าพี่น้องช่วงนี้นานี่แม่น้ำไผ่สิแยกกันอยู่จ้าพี่น้องสิแยกกันไว้สำหรับมะเขือเทศ <coughs> บ่ว่าแต่มะเขือเทศผักต่างๆมะเขือต่างๆแม่ลำไผ่สิปลูกไว้หม่องละเล็กละน้อยแม่ลำไผ่สิแยกกันไว้เป็นหยังคือแม่ลำไผ่ต้องสิแยกแบบนี้เพราะว่า เพราะว่าการดูแลจัดการบริหารรักษา เวลามันเป็นโรค เฮาสิรักษาทันท่วงทีจ้าพี่น้อง <coughs> เพราะว่าถ้าเฮาเอาไว้นำกันถ้าเขาเป็นโรคระบาด อย่างใดอย่างหนึ่งคือเขาก็สิพึบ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 ไปเอาบ่ทันจ้าพี่น้องเขาสิลามไปเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับแม่ลำไผ่แม่ลำไผ่สิแยกกันไว้แบบนี้จ้าพี่น้อง อีกโซนหนึ่งพุ่นอีกโซนหนึ่งสามโซน <coughs> แม่ลำไผ่สิแยกไว้เพื่อป้องกันรักษาจัดการบริหารง่ายเวลาเขาเป็นโรคเขาสิบ่ได้ลามปามจ้าพี่น้อง สำหรับแม่ลำไผ่ปลูกใส่กระถางจ้า โดยเฉพาะผู้ใดที่ปลูกกระถางเนาะจ้าเนาะช่วงนี้คือให้น้ำมือละสองเทียได้จ้าเป็นการป้องกัน ให้น้ำให้เขาชุ่มๆไว้คือให้เขาเลี้ยงเขาเอาน้ำนี่ดึงน้ำนี่ไปเลี้ยงใบ เลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเขาให้เพียงพอจ้าพี่น้องแล้วก็ตัดแต่งใบที่เพิ่นเสียเพิ่นแก่หรือว่าเพิ่นเป็นหนอนซ่อนใบ ตัดแต่งออกจ้าพี่น้อง ตัดแต่งออกซะให้เกลี้ยงเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแม่ลำไพสิพาไปโซนพุ่น แล้วสิไปเบิ่งวิธีการป้องกันรักษาจ้าพี่น้อง <coughs> วิธีรักษาจ้ะ วิธีป้องกันก็คือแบบนี้นะจ้าพี่น้อง วิธีป้องกันก็คือ ให้พี่น้องหดน้ำ ให้เขาเพียงพอแล้วก็หดทางใบเขานำ โดยเฉพาะกระถางแบบนี้ถ้ามีเวลาคือหดมือละสองเทียจ้ะพี่น้อง บัดที่นี่ ก็ให้พี่น้องผสม ผสมตอนปรุงดินนี่ให้ผสมไตไอ เอ่อโดโลไมต์หรือว่าปูนขาวนี่จ้าพี่น้องโดโลไมต์หรือว่าใส่ปูนขาวก็ได้ <coughs> โดโลไมต์ค่อนข้างดีกว่าปูนขาวแต่ว่าค่อนข้างแพงกว่าแต่ก็บ่ลื่นกันปานใดดอกจ้าพี่น้อง ก็ให้พี่น้องผสมตอนปลูกดินเลยจ้าตอนเฮาสิปรุงดินน่ะตอนเฮาสิปลูกน่ะจ้าพี่น้อง หรือว่าลงแปลงพี่น้องก็สามารถหว่านลงแปลงแล้วก็ไถกลบเตรียมดินแบบนี้ก็คือหว่านปูนขาว ปูนขาวนี่ จากประสบการณ์ของแม่ลำไพเนาะจ้ะเนาะแม่ลำไพปลูกปลูกพืชปลูกผักมาหลายๆปีนี่ ของแม่ลำไพบ่เป็นโรคถั่วแม่ลำไพก็บ่เคยเป็นเพราะว่าแม่ลำไพสิใส่ปูนขาวตลอด ถ้าสิเฮ็ดหยังถ้าสิปลูกหยังแม่ลำไพสิใส่ปูนขาว หรือว่าโดโลไมต์ถ้าเกษตรเพิ่นมาเพิ่นเอามาฝากจั่งซี้ แม่ลำไพก็สิใส่โดโลไมต์หว่านนำดินนำดอนเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเพื่อปรับสภาพ การเป็นกรดเป็นด่างของดินนี่คือข้อดีของปูนขาวเด้อจ้าเด้อกับปูนขาวกับเอ่อโดโลไมต์ประมาณนี้จ้าพี่น้อง ให้ใส่ เป็นการป้องกันดีกว่าเป็นการรักษาถ้าเป็นการรักษามันสิรักษา มันสิค่อนข้างใช้เวลาจ้าพี่น้องแล้วอีกอย่างถ้ามันเป็นหลายเฮาก็รักษาบ่ได้ รักษาบ่ทันท่วงทีเฮาก็เสียหายผลผลิตเฮา แต่ว่าถ้ามันเป็นหลายให้พี่น้องตัดแต่งออกใบต้นยอดตัดทิ้งหมดเลยจ้าพี่น้องให้เขาโป่งใหม่ ถ้าเอาต่อใหม่เขา ถ้าพี่น้องยังเสียดายอยู่เนาะจ้าเนาะ ตัดออกทิ้งหมดแล้วก็ นี่จ้าวิธีรักษา <coughs> ของแม่ลำไพสิใส่อันนี้ใส่ปุ๋ยเกล็ดจ้าพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ดทุ่งเศรษฐีนี่นะจ้าแล้วก็ปูนขาว บัวสิบ ลิตรน้ำสิบลิตรของแม่ลำไพสิใส่ ปูนขาวสองช้อนจ้าพี่น้อง แม่ลำไพสิใส่ปูนขาวสองช้อน แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดหนึ่งช้อนจ้าพี่น้อง แล้วก็ละลายละลายให้เพิ่นเข้ากัน <coughs> แล้วแม่ลำไพก็สิใส่หดเลยจ้าใส่หดต้นพืชต้นหยังอาทิตย์ละเที่ยจ้าพี่น้อง สำหรับผู้ใดฉีดพ่นก็แช่ปูนขาวไว้แช่ปูนขาวไว้คืนหนึ่งก่อนได้อจ้าเอาแต่น้ำใสๆเขาเพราะว่าถ้าเฮาเอาใส่เลยนะ ไอ้เพิ่นสิไปตัน ตันหัวฉีดจ้าพี่น้องเพิ่นสิไปตันหัวฉีด ต้องแช่เอาแต่น้ำใสๆเขาจ้าพี่น้องแล้วก็ใส่ตามอัตราส่วนตามนี้แหละจ้าพี่น้องใส่อัตราส่วนตามแม่ลำไพพาใส่นี่ล่ะ แล้วแม่ลำไพก็สิหดเพราะว่าแม่ลำไพใส่วิธีหดจ้าพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแม่ลำไพใส่วิธีหดคือหด หรือว่าฉีดทั้งใบทั้งรากเขาให้เขาถือหมดจ้าพี่น้อง แม่ลำไพใส่วิธีนี้จ้า ทุกสิ่งทุกอย่างทุกผักทุกอย่างแม่ลำไพใส่สูตรเดียวกันเบิด ถ้ารักษาโรคแม่ลำไพใส่สูตรเดียวกันเบิด ถ้าเขาเป็นแล้วเป็นบ่หลาย ใส่เวลา อาทิตย์หนึ่งถ้าเขาเป็นหลายก็สองสามอาทิตย์จ้าพี่น้อง <coughs> ขึ้นแน่นอนเพราะว่าแม่ลำไพใส่สูตรนี้ เดี๋ยวอีกอย่างที่สิ่งที่พี่น้อง สิต้องป้องกันสิต้องดูแลต่อไปก็คือการรดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มๆได้จ้าพี่น้องรดน้ำให้ชุ่มๆอย่าให้เขาขาดน้ำเป็นเด็ดขาดพืชช่วงนี้คือขาดน้ำบ่ได้จ้า ให้เขาชุ่มไว้ดีกว่า แล้วก็สารอาหารทั้ง ทั้งรากเขาก็ต้องให้เขาอาทิตย์ละเทีย คือใส่สองเม็ดสามเม็ดประมาณนี้แหละจ้าถ้าใส่กระถางนี่ ปุ๋ยสูตรสิบห้าพี่น้องให้ใส่เทละสองเม็ดสามเม็ดอาทิตย์หนึ่งใส่เทอหนึ่งได้จ้าเด้อ ปุ๋ยสูตรสิบห้าเขาสิเฮ็ดให้พืชต้นพืชแข็งแรง เฮ็ดให้ต้นพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานต่อโรค แม่ลำไพใส่สูตรนี้จ้าจากประสบการณ์ มื้อนี้แม่ลำไพแชร์ให้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องฟังเพื่อเอาไปเป็นแนวทางได้จ้าเด้อเพื่อไปปรับใส่ลองเบิ่งในสวนในสวนสำหรับถ้าพี่น้องเป็นนั่นจ้าเนาะถ้าของพี่น้องเป็นโรคราสนิมมะเขือพริก ต่างๆเขาชอบสิเป็นโรคราสนิมจ้า <coughs> โรคใบกูดใบหยิกใบงอ พริกมะเขือมะเขือเทศนี่สามอย่างนี่เขาสิเป็นโรคตัวเดียวกันเลย ถึงเป็นโรคแนวอื่นเชื้อราแนวอื่นแม่ลำไพก็ใส่สูตรนี้เบิดรักษา แบบเดียวกันเบิดแม่ลำไพบ่เคยใส่ยา บ่แสวงหายารักษาเชื้อโรคเชื้อราเพราะว่าบ่จำเป็น แม่ลำไพใส่สูตรนี้มาหลายปีแล้วเฮ็ดแบบนี้เลยจ้าจากประสบการณ์จริงๆเลยพี่น้อง แม่ลำไพเอาความจริงมาให้พี่ให้น้องฟังจ้าพี่น้องเอาจากประสบการณ์แบ่งปัน สำหรับพี่น้อง ผู้ใดเป็นอยู่กะลองเบิ่งได้จ้าเขาบ่เป็นหยังจ้าปูนขาวกับโดโลไมต์เขาบ่เป็นอันตรายต่อพืช แค่ว่าเฮาหดเข้าไปถ้าเฮาหดแบบนี้เขาสิติดน้ำใบน้ำหยังขาวๆแค่นั้นแหละจ้าบ่เป็นหยังเมื่อเฮิรนเฮาหดเฮาล้างเขาก็สิออกคือเก่า บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นอันตรายต่อพืช ให้พี่น้องนำไปปรับใส่เด้อจ้าไปใส่ลองเบิ่งไปเฮ็ดลองเบิ่งไป ไปเฮ็ดตามสูตรแม่ลำไพลองเบิ่งเพื่อว่ามันสิดีเนาะจ้าเนาะแต่ว่าสำหรับแม่ลำไพแม่ลำไพว่าดีเพราะว่าแม่ลำไพบ่เคยเสาะแสวงหา <coughs> ไอ้พวกยาฆ่าเชื้อโรคปราบเชื้อราอิหยังแม่ลำไพบ่เคยใส่จ้า ไตโคโดหมอกโดมาแม่ลำไพก็บ่เคยใส่ ใส่ปูนขาวกับโดโลไมต์อย่างเดียว นี่คือสูตรของแม่ลำไพจ้าสำหรับผู้ใดที่เป็นอยู่มะเขือเทศเป็นอยู่ในช่วงนี้ วิธีรักษาดูแลป้องกันแม่ลำไพก็แชร์ให้เบิดเลยจ้าพี่น้องเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อเพื่อมันได้ผลคือแม่ลำไพแต่ว่าสำหรับแม่ลำไพมัน โอเคจ้าพี่น้องมันโอเค <coughs> สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิ ลงไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะก็สิยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้แม่ลำไพก็มีประสบการณ์แค่นี้ละจ้าตามที่แม่ลำไพเฮ็ดมาทำมามีประสบการณ์แค่นี้อีหลีจ้าพี่น้อง ก่อนจากกันไปก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเฮ็ดเกษตรสำเร็จจ้าสู้จ้าพี่น้อง สู้กับภัยแล้งสู้กับโรคในช่วงนี้ได้จ้า สู้ <laughs> ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู้แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่าได้ล้มเหลวได้จ้าพี่น้องอย่าให้ผิดพลาดอย่าให้ล้มเหลวคือ ป้องกันดีกว่าจ้าป้องกันดีกว่ารักษา ถ้ารักษามันค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็เสียหาย ใช้วิธีป้องกันของแม่ลำไพนี่ล่ะใช้วิธีนี้จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนประสบความสำเร็จจ้าแล้วก็สู้ต่อไป ให้ถึงเป้าหมายจ้าพี่น้อง เอาใจซอยจ้าเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนได้อจ้าเด้อเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องสุผู้สุคนจ้า กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุคนได้อจ้าเด้อที่เขามารับชมช่องแล้วก็มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ลำไพจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า สวัสดีค่ะ